อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ เอา ภาพบรรยากาศคือตอนให้ของขวัญ ตอนธนดลขิง ตอนธนดลจะสิงไปปลายคือแบบ ขิงเยอะมากด้วยแบบว่าขิงทำไมก่อนขิง เอฟ ซี ทำไมธนดลคือแบบตอนปายเอาของขวัญมาให้ไหว้สวยจ้า คนอะไรไหว้เพื่อนสวย คือแล้วมีพยักหน้าขิงให้ เอฟ ซี ด้วยเพื่อเพื่ออะไรนี่ไงฉันได้แล้วแฟนฉันให้นะเว้ย เออ ทีซอยตันให้กรอบรูปไม่เห็นขิงเลย คือแล้วทำไมต้องเป็นคนพิเศษก่อน คนอื่นเขายังไม่ให้บนเวทีหรือไม่มีใครให้เลย ไปไปโอดิโอทำไมต้องเป็นคนพิเศษก่อนใครเออพูดเหมือนอิชาคนนั้นเนี่ยบุ๋ม เปล่าคือชอบไอ้ที่พูดเนี่ยคือชอบนะคะ แล้วบุ๋มเอาถึงแม้มันจะเป็นคำพูดเก่าๆเนาะแต่ว่ามันเป็นหลายมุมของน้องคือดูความขิงคนน่ะอืมเอาง่ายๆดูความขิงคนแล้วดูความแบบ โรแมนติกของคนน่ะเอออีกคนนึงขิงอีกคนนึงก็โคตรโรแมนติกเลยเซอร์ไพรส์ คือแบบ เอาอะไรมากมายคิดอะไรมากมายทุกคน เซอร์ไพรส์ออกสื่ออย่างเงี้ยเพื่อนจ้า คิดคิดอะไรมากมายดูความขิงความอะไรของเขาน่ะ เนี่ยทำไมต้องขิงกันก่อนพยักหน้าใส่ พวกเราทำไมขิงทำไมใช่สิ อืม ใช่สิ ขิงจริงๆนะทุกคนธนดลขิงจริงๆ
สุขสันต์วันเกิดคุณนุ๊กธนดลนะครับผมวันเกิดปีนี้ก็ขอให้สุขสมหวังขอให้ ขอให้ทุกๆวัน ขอให้ทุกๆวันมีแต่ความสุขมากๆครับถ้าวันเดินไปข้างหน้าหรือเดินไปไกลมากๆแล้วไม่เห็นความสุขให้หันกลับมามองข้างหลังว่าทุกคนยังเป็นความสุขให้กับนุ๊กธนดลเสมอครับ แล้วก็ วันนี้ อยากจะปรบมือให้กับหน้าเวทีวันนี้เขาน่ารักมาก นี่คือพลังแห่งความรักที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งวันนี้มาไม่ได้ใกล้ชิดมากขนาดนั้นแต่มาเพื่อที่ให้รู้ว่า ทุกคนยังยืนอยู่ตรงนี้และทุกคนยังเป็นความรักที่ดีให้กับนุ๊กธนดลเสมอครับ วันเกิดปีนี้ไม่ขออะไรมากขอให้ รักตัวเองมากๆแล้วก็ใช้ชีวิต ใช้ชีวิตแบบถูกแบบผิดก็ใช้ไปเลยนี่มันคือชีวิตของเรา และที่สำคัญเลย เป็นตัวเอง เป็นตัวเองมากๆไม่ต้องเป็นคนที่ดีขึ้นแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่มันเป็นตัวเองจริงๆก็พอครับขอบคุณครับ แล้วก็มีของขวัญวันเกิดครับ อ่ะ โอเค ไป โอ๊ย ไม่ถูก นี่มันอยู่นี่ครับ เออเอา ครับ อะไร
งานแต่งที่
ดีนะที่มันมาอยู่กับผมเนี่ย ไปนั่งไปนั่งที่เดิมครับเฮีย ท้องรอจะไม่มีผมถ้าถ้าเฮียร้องเพลงนี้
พี่ก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากกีตาร์ตัวนี้พี่ซื้อมาพี่ก็
อันนี้กีตาร์ของผมเพิ่งซื้อใหม่ครับเฮีย
ขอบคุณครับใส่แล้วครับ
อ๋อ โอเคเท่มากแล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นของ ของพวกเราทุกคนใช่ไหมครับอ่า
โอ้
โอเค
อืม ทุกคนจะ
เสียงปรบมือดังๆจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ อ่ะ โอเค ครับ อะไร
งานแต่ง
ดีนะที่มันยังอยู่กับผมเนี่ย ไปนั่งไปนั่งที่เดิมครับเฮีย ท้องรอจะไม่มีผมถ้าถ้าเฮียร้องเพลงนี้
พี่ก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากกีตาร์ตัวนี้พี่ซื้อมาพี่ก็
อันนี้กีตาร์ของผมเพิ่งซื้อใหม่ครับเฮีย
ขอบคุณครับใส่แล้วครับ
อ๋อ โอเคเท่มากแล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นของ ของพวกเราทุกคนใช่ไหมครับอ่า อ่ะ โอเค ไป โอ๊ย ไม่ถูกนี่มันอยู่นี่ครับเออเอา ครับ อะไร
งานแต่ง
ดีนะที่มันมาอยู่กับผมเนี่ย ไปนั่งไปนั่งที่เดิมครับเฮีย ท้องรอจะไม่มีผมถ้าถ้าเฮียร้องเพลงนี้
พี่ก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากกีตาร์ตัวนี้พี่ซื้อมาพี่ก็
อันนี้กีตาร์ผมที่ซื้อใหม่ครับเฮีย
ขอบคุณครับใส่แล้วครับ
อ๋อ โอเคเท่มากแล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นของ ของพวกเราทุกคนใช่ไหมครับอ่า
โอ้
โอเค
อืม
เสียงปรบมือดังๆจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวเรามา ทำไมต่อครับ ถ่ายรูปรวม
แล้วผมขอขอบคุณก่อนนะ
อ่ะขอบคุณอ่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ โอ้ ย ไม่ถูกนี่มันอยู่นี่ครับเออ ครับ อะไร
งานแต่ง
ดีนะที่มันมาอยู่กับผมเนี่ย ไปนั่งไปนั่งที่เดิมครับเฮีย ท้องรอจะไม่มีผมถ้าถ้าเฮียร้องเพลงนี้
พี่ก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากกีตาร์ตัวนี้พี่ซื้อมาพี่ก็
อันนี้กีตาร์ผมซื้อใหม่ครับเฮีย
ขอบคุณครับใส่แล้วครับ
อ๋อ โอเคเลยมา แล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นของ ของพวกเราทุกคนขอให้ทุกวัน ขอให้ทุกวันมีแต่ความสุขมากๆครับ ถ้าวันนึงเดินไปข้างหน้าหรือเดินไปไกลมากๆแล้วไม่เห็นความสุขให้หันกลับมามองข้างหลังว่าทุกคนยังเป็นความสุขให้กับนุ๊กธนดลเสมอครับ แล้วก็ วันนี้ อยากจะปรบมือให้กับหน้าเวทีวันนี้เขาน่ารักมาก นี่คือพลังแห่งความรักที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งวันนี้มาไม่ได้ใกล้ชิดมากขนาดนั้นแต่มาเพื่อที่รู้ว่า ทุกคนยังยืนอยู่ตรงนี้และทุกคนยังเป็นความรักที่ดีให้กับลุงธนดลเสมอครับ วันเกิดปีนี้ไม่ขออะไรมากขอให้ รักตัวเองมากๆแล้วก็ใช้ชีวิต ใช้ชีวิตแบบถูกแบบผิดก็ใช้ไปเลยนี่มันคือชีวิตของเรา และที่สำคัญเลย เป็นตัวเอง เป็นตัวเองมากๆไม่ต้องเป็นคนที่ดีขึ้นแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่มันเป็นตัวเองจริงๆก็พอครับขอบคุณครับ แล้วก็มีของขวัญวันเกิดครับ อ่ะ โอเค อ่ะ โอ๊ย ไม่ถูกอยู่นี่มันอยู่นี่ครับเออ ครับ อะไร
งานแต่ง
ดีนะที่มันยังอยู่กับผมเนี่ย ไปนั่งไปนั่งที่เดิมครับเฮีย ท้องรอจะไม่มีผมถ้าถ้าเฮียร้องเพลงนี้
พี่ก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากกีตาร์ตัวนี้พี่ซื้อมาพี่ก็
อันนี้กีตาร์ของผมเพิ่งซื้อใหม่ครับเฮีย
ขอบคุณครับใส่นะครับ
อ๋อ โอเคเท่มากแล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นของ ของพวกเราทุกคนใช่ไหมครับอ่า
โอ้
โอเค
อืม
เสียงปรบมือดังๆจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคเดี๋ยวเรามา ทำไมต่อครับถ่ายรูปรวม
แล้วผมขอขอบคุณก่อนได้ไหม
อ่ะขอบคุณอ่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ